เฮ้ยเทออกหน่อยเว้ย ตาช่างมีแค่เจ็ดกิโลเอง มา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  พี่ถ่ายรูปก่อน
ไหนคนสวยไหม
โอเค เดี๋ยวเอามาชั่งกันนะ
มาชั่งกันเลย
ตรงมาแล้วเออฝนตกมาแล้วเลย โอ้ยเกินไหมวะเนี่ยหกกิโลเนี่ย
มันเยอะเกินไหม
โอเคพี่ไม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 ่เกินครับ
เลยไหม
เจ็ดเป๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดดออกตัวนึง
อืมน้องนิ่งๆไงลูก เจ็ด
เอา
ไป เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์รวมตะกร้า
ฝนจะตกแล้วเนี่ย
ครับฝนตกแล้วพี่
แม่ง
เดี๋ยวดูจำนวนตัวก็รู้พี่ <laughs> ถ้าจำนวนตัวมาสักสองร้อยนี่ก็โอเค เท่ากันครับกับบ่อนู้น
ต้องโตใกล้เคียงกันนะเพราะอาหาร
ครับ
อาหารดันดันเท่ากัน
นี่อยู่กี่โลกี่โลแสนครับนี่แปดสิบ
แปดสิบ
ครับ
แปดสิบโลแสน มันหลังพาเชียนด้วยล่ะมันต้องโตขึ้นเนี่ย อาหารเรายกขึ้นได้ไง อ๋อนี่น่าจะกินได้ถึงสองร้อยห้าสิบนะ
กินได้อยู่แล้วพี่มันกินได้พวกนี้
มาคุมสองสองห้า
กินได้ครับแต่ว่านั่นแหละพี่เรา
แต่กลัวไซส์มันโรงงานนะเรา เราแจ้งไปสาม สามสี่สามห้าถ้าถึงวันไม่รู้ไปสามสองก่อน
โอ้พี่ถ้าสามสี่สามห้าผมว่าพรุ่งนี้สุ่มได้แล้ว ถ้าเอ
เออ
ดี จี มาวันละแบบเนี้ย
เมื่อกี้มันสามสิบหกตัวใช่ไหม
ปัดไปสามสิบเจ็ดแล้วกันพี่เพราะว่ามันสามสิบหก จุดหก
อ๋อ
ครับ
ก็สามสิบเจ็ด
ครับสามสิบเจ็ด ดีกว่า
น่าจะรับได้อยู่นะ
อันนี้น่าจะประมาณ สองร้อยนิดๆของไงเท่าไหร่นะ ของเพชรเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าของไงเท่าไหร่นะแปดสิบแปดโอเค
ตอนนี้กำลังมา
โอ้พี่โตเท่ากันครับ
ตะกร้าตะกร้า
จุดสามมองให้หนึ่งจุดสามเลย
ลดน้ำหนักตะกร้าก่อน
อ่าหนึ่งจุดสามดิ
ดูดิ
สองร้อยสิบสามตัวใกล้เคียงครับแน่นอนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดให้แป๊บเดียว
ใกล้เคียงกันไหม แต่บ่อนี้จะโตกว่านะสี่สิบ
สองร้อยสิบสามตัว
สี่สองตัว
โอเคเจ็ดจุดศูนย์ก็เป็นห้าจุดเจ็ด ห้าพันเจ็ดร้อยหาร สองหนึ่งสาม โอ้ตกแล้ว อืม
ยี่สิบหกจุดเจ็ดหก
อันนี้ยี่สิบหกกว่าครับ
บนนั้นตัวกว่า
บ่อนู้นโตกว่ายี่สิบหกจุดเจ็ดหก
เนี่ย
อืม
อืม
คนหนึ่ง
ครับ
คนละกี่ตัว
ยี่สิบหกจุดเจ็ดหก บ่อนี้สามเจ็ดพี่เท่ากันไอ้นู้นสามหกปลายอันนี้สามเจ็ดต้น
โอเค
เท่ากันเท่ากันสามสิบเจ็ดตัว